กินแซนด์วิชกันเสร็จแล้ว ร้านข้างๆมีขายผลไม้ เอาอีก เขาไม่ได้ขายเป็นกิโลนะคะ เขาจะตัดขายเป็นจาน บอกว่าจานหนึ่งรวมเป็นผลไม้รวมเลยนะคะ ขายหนึ่งร้อยรูปีค่ะ ทีแรกว่าจะเอาแค่ฝรั่งกับสตรอเบอรี่ แต่เห็นมีหลายอย่างเขาคนขายก็เชียร์จังเลยบอกเอารวมไปเลยแค่ร้อยเดียว ร้อยรูปีก็แค่สี่สิบบาทนะคะ จานหนึ่ง จานที่วางเห็นนี่แหละ แต่เราบอกว่าให้เขาตัดให้ใหม่ ให้เขาหั่นให้ใหม่นะคะ
तो तीन कीजिए।
เขาจะมีผลไม้หลายอย่าง มีสตรอเบอรี่ มีแก้วมังกร กีวี ฝรั่ง
हम्म
สาลี่ ใส่ให้เท่านี้นะคะถ้าอยากจะซื้อสตรอเบอรี่เป็นกล่องเลยก็ ร้อยยี่สิบรูปีนะคะ มีน่าจะประมาณสองร้อยกรัม พอบอกร้อยยี่สิบรูปีแพง คนขายบอกอ่ะร้อยหนึ่งก็ได้ ตกลงขายร้อยเดียวอยู่แล้วใช่ไหม โกง พอเห็นจะไม่ซื้อก็บอกว่าอ่ะร้อยหนึ่งก็ได้เขาก็จะตัดผลไม้ให้เป็นอย่างละ สี่ห้า ชิ้นนะคะ อย่างแก้วมังกรเนี่ยแพง โลละ สามร้อยรูปี กิโลนึง แล้วกิโลนึงมันจะได้แค่กี่ลูก ก็ประมาณ สองลูกใหญ่ๆ แค่นั้น ก็ตกลูกละร้อยห้าสิบรูปีหกสิบบาทก็แพงอยู่เหมือนกัน จานละหนึ่งร้อยนะคะ ผลไม้ แบ่งกันกินเด้อ หนูหนู ฝรั่งเขาบอกว่าเป็นฝรั่งจากเมืองไทย เป็นพันธุ์ไทย เขาว่านะ ลูกใหญ่แบบนี้ ไม่รู้จริงเปล่า แต่ว่าแม่หญิงก็เคยลองซื้อกินนะ ไอ้ว่าที่ว่าเป็นฝรั่งไทยเนี่ย รสชาติมันก็ไม่เหมือนฝรั่งไทยอยู่ดี มัน มันไม่กรอบไม่หวานเหมือนของเราอะ มันแค่ลูกใหญ่ขาว แต่รสชาติไม่เหมือน เลยไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่าฝรั่งพันธุ์ไทยจริงหรือเปล่า ซิมรันชอบ พ่ออยากกินมั่ง อร่อยอีกแล้ว
ผลไม้ยังจะอร่อยอีกเหรอ
เบื่อแต่นี่จริงๆเลย ผลไม้ยังอร่อย กินกันเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็จะกลับแล้วนะคะ หมดของกินแล้ว พบกันคลิปหน้าค่ะ